หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นักเตะคลาสใหม่ฉายแสงสปอตไลท์ที่ฟอร์มเยี่ยมถูกจับตามองและผู้เล่นที่ย้ายทีมจนกลายเป็นที่ฮือฮา พร้อมเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ที่ FIFA Online สี่ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เอ็น เอช เค หมวกกันน็อกมาตรฐานระดับโลก รับรองจากสหพันธ์จักรยานยนต์ระหว่างประเทศ การันตีด้วยนักแข่ง MotoGP เรมี่การ์เนอร์เลือกใช้ มาพร้อมความปลอดภัยขั้นสูง ตอบสนองทุกการเดินทางของคุณ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับ เซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมคุณภาพสัมมนาจัดเลี้ยงจัดงานมงคล ศูนย์ฝึกซ้อมกีฬาพร้อมสุดยอดสนามกอล์ฟครบในที่เดียว สนใจติดต่อ ศูนย์ สาม หก สาม สี่ สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ หรือคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง ต้อนรับทุกท่านกลับสู่วันทำงานอีกครั้งหลังหยุดยาว เดินหน้าทำสิ่งที่ดีที่สุดกันต่อในทุกๆบทบาท อย่าพยายามโฟกัสที่เป้าหมายเพียงอย่างเดียว ให้มีความสุขกับเส้นทางที่เดินไปข้างหน้าด้วยนะครับ หากชื่นชอบวิดีโอของเราฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณมากครับ ครอบครัวปีศาจแดงยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมและกำลังเดินหน้าต่อไป คนคุ้นเคยของยูไนเต็ดที่แฟนๆให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมาอย่างไมเคิลคาริก ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของมิดเดิลสโบ หลังลาออกจากการเป็นหนึ่งในทีมโค้ชยุคราฟลังนิก คาริกตามเชียร์แมนยูไนเต็ดอยู่บ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเกมเยือนในช่วงก่อนหน้านี้ เขายืนยันว่าจะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อพาโบโลมีผลงานที่ดีขึ้น ปัจจุบันสโมสรรั้งอยู่อันดับ ยี่สิบเอ็ด ของตารางเดอะแชมเปี้ยนชิพ ชนะได้เพียง สี่ เกมจาก สิบหก เกมที่ลงเล่นในฤดูกาลปัจจุบัน มิดเดิลสโบมีเกมเตะนัดถัดไปบุกเยือนเปรสตันนอร์ทเอนด์ในวันเสาร์ครับ ขยับมาดูประเด็นที่ให้แฟนๆได้ร่วมแสดงความเห็น หลังจากราฟาเอล วารานบาดเจ็บไปและต้องพักรักษาตัวจนถึงช่วงฟุตบอลโลก ทำให้โอกาสของเซนเตอร์คนอื่นกลับมาอีกครั้ง แฮร์รี่แม็กไกวร์เริ่มกลับมาซ้อมเบาๆได้แล้ว ขณะที่วิกตอร์ ลินเดเลิฟก็พร้อมชิงพื้นที่ตำแหน่งนี้เหมือนกัน ริโอเฟอร์นันด์แสดงความเห็นเรื่องนี้ผ่านช่อง YouTube ไฟว์ ว่าคนที่จะลงมายืนคู่กับลิซานโดร มาร์ติเนสในตำแหน่งเซนเตอร์ไม่น่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์แต่ควรจะเป็นวิกตอร์ ลินเดเลิฟมากกว่าในมุมมองของตน เขาเป็นกองหลังที่ดีจะทำหน้าที่นี้ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะรับความไว้วางใจมากแค่ไหน มาร์ติเนสโชว์ฟอร์มได้ดีมากก็จริง แต่วารานก็ช่วยส่งเสริมเขา และมีจุดแข็งอีกแบบทั้งความเร็วประสบการณ์และความแข็งแกร่ง การขาดหายไปน่าจะมีผลกระทบเหมือนกัน ต่อกันที่ประเด็นร้อนเรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดที่เขียนโดยลอรี่วิทเวลและโพลบาลุสในบทความของ The Athletic ยู เค เผยว่าเอริกเทนฮากจะพูดคุยกับโรนัลโดก่อนเพื่อตัดสินใจว่าตัวนักเตะจะได้กลับมาซ้อมกับทีมหรือไม่ เนื่องจากวันจันทร์นั้นนายใหญ่ปีศาจแดงให้นักเตะได้หยุดพักหลังเกมเสมอเชลซี เทนฮากยืนยันว่าเขาหวังให้โรนัลโดเป็นตัวเลือกภายในทีมสำหรับช่วงที่เหลือของฤดูกาล แต่ก็ต้องรับให้ได้ว่าอาจจะไม่ได้เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในทุกสัปดาห์ หากการพูดคุยเป็นไปด้วยดีและเขาออกมาขอโทษ ตัว ซี อาร์ เซเว่น น่าจะได้กลับมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่อีกครั้ง แต่ถ้าเขาปฏิเสธ เอริกเทนฮากจะอนุญาตให้เขาย้ายออกจากทีมได้ แต่การหาทีมใหม่ในตลาดหน้าหนาวเป็นเรื่องที่ยากครับ เพราะมีข้อเสนอที่ชัดเจนจากทีมฝั่งซาอุดิอาระเบียอย่างอัลฮิลาลเพียงทีมเดียว ส่วนทีมอื่นในยุโรปยืนยันหนักแน่นว่าโรนัลโดต้องยอมลดค่าเหนื่อยลง แต่ตอนนี้ไม่มีทีมที่เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยื่นข้อเสนอเข้ามาเลย มาดูมุมมองจากนักวิเคราะห์ต่างประเทศที่ชื่นชมไปยังเอริกเทนฮากว่าตัดสินใจถูกต้องแล้วที่ไม่ใช้คาเซมิโร่เล่นตัวจริงนับตั้งแต่ย้ายมาตอนแรก ให้นักเตะค่อยๆปรับตัวเข้ากับจังหวะในพรีเมียร์ลีก แม้จะขัดใจแฟนๆอยู่บ้างที่อยากให้กองกลางซัมบ้าลงสนามในทันที แต่พอเวลาผ่านไปการตัดสินใจแบบนั้นถูกต้องแล้ว เพราะเป็นการปกป้องนักเตะไปในตัว ใจเย็นๆค่อยๆใช้งานดีกว่ารีบร้อนและโดนวิจารณ์ นับตั้งแต่คาเซมิโร่คุ้นเคยกับเพื่อนๆและลีกใหม่ เขาก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมให้เห็นทันที มีส่วนกับการเก็บแต้มสำคัญ โดยคะแนนความสามารถของเขาสูงอยู่ในระดับที่ดีถึงดีมาก รวมทั้งสถิติส่วนตัวที่ช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมก็ทำได้ดีด้วยเช่นกัน เป็นการทำงานร่วมกันของนักเตะและโค้ชที่ลงตัวครับ มาร์ติน คีโอนอดีตกองหลังอาร์เซนอลพูดถึงคาเซมิโร่เพิ่มเติมว่าเขาเป็นนักเตะระดับท็อป เป็นนักเตะที่สโมสรตามหามานาน เขาจัดการในแดนกลางได้อยู่หมัด เป็นคนคุมเกมรับ แถมยังผ่านบอลได้ดีด้วย เป็นนักเตะที่ไม่เหยาะแหยะ รับรู้ถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้น มีเซนส์บอลที่ดีมาก และตื่นตัวอยู่เสมอ ต่อให้อยู่สถานการณ์ยากๆก็ยังจ่ายบอลได้ดี ส่วนการยิงตำแหน่งนั้นบ่งบอกว่าเขาเป็นนักเตะระดับโลก คาเซมิโร่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไป แปด เกมครับ ช่วยทีมคว้าชัยชนะได้ ห้า เกม และแพ้เพียง หนึ่ง เกม เก็บบอลสองมาครองได้มากถึง สี่สิบ ครั้ง ดวลตัวต่อตัวชนะ สี่สิบหก ครั้ง ทำไป หนึ่ง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ อีกหนึ่งกองกลางที่แฟนๆจะคงคิดถึงและเป็นห่วง หลุยส์ ฟานกัลประกาศรายชื่อนักเตะติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ สามสิบเก้า คน ก่อนตัดตัวอีกครั้งเพื่อลุยศึกฟุตบอลโลก ไม่มีชื่อดอนนี่อยู่ในขุมกำลังชุดดังกล่าว ดอนนี่ลงเล่นให้กับปีศาจแดงไปเพียง สิบเก้า นาทีในซีซั่นนี้ โดยเขาประสบปัญหาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ จนพักรักษาตัวนานเกือบ หก สัปดาห์แล้ว เอริก เทนฮากมีแผนที่จะใช้งานดอนนี่เมื่อนักเตะกลับมาฟิตสมบูรณ์ ครั้งล่าสุดที่เขาได้ร่วมทีมอัศวินสีส้มคือเดือนมีนาคมเมื่อปีที่แล้วครับ หลายๆคนหวังว่าฟุตบอลโลกหนนี้ถ้าดอนนี่ได้ติดทีมไป อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาเรียกฟอร์มเดิมๆกลับมาขยับไปดูประเด็นเรื่องนักเตะฝั่งขาเข้าที่หายไปหลายสัปดาห์ นับตั้งแต่ปีศาจแดงมุ่งมั่นและโฟกัสกับผลงานของทีม ทั้งการพัฒนาวิธีการเล่นแนวรุกและแนวรับ เพื่อให้ทีมเดินไปข้างหน้า กระแสของโคดี้กักโปยังไม่หายไป เพราะนักเตะเกือบได้ย้ายมาร่วมทีมแล้วในตลาดรอบก่อน ช่วงไล่เลี่ยกับที่ทีมคว้าแอนโทนีเข้ามาฟาบริซิโอ โรมาโน่เผยตั้งแต่เดือนก่อนว่าดีลกักโปยังเป็นไปได้ ผลงานส่วนตัวนักเตะก็ทำได้ยอดเยี่ยมกับ พี เอส วี ต้นสังกัดครับ ทำไป สิบสาม ประตูกับ สิบสาม แอสซิสต์จาก ยี่สิบ เกม ผู้สันทัดกรณีเผยเหตุผลที่ยูไนเต็ดมีโอกาสคว้ากักโปได้สำเร็จ สี่ เงื่อนไข อย่างแรกคือบอร์ดนั้นเชื่อใจในตัวเทนฮากมากๆ จากนักเตะที่เขาเลือกเข้ามา ถ้าเขาชี้เป้าไปที่กักโป บอร์ดจะดำเนินการเจรจาให้แบบเดิม เหมือนกับ หก ดีลที่เกิดขึ้นในตลาดรอบก่อน หลายคนเป็นแกนหลักของทีมในชุดปัจจุบัน สอง จากการพูดคุยเบื้องต้นไว้แล้วและเกือบเสร็จสิ้น ทำให้ทั้งสองทีมไม่ต้องไปคุยกันใหม่หมดครับ แค่อาจจะปรับรายละเอียดต่างๆ เว้นเสียแต่ช่วงฟุตบอลโลกนักเตะจะผลงานร้อนแรงมากๆ ซึ่งราคาค่าตัวอาจจะพุ่งดีดสูงขึ้น อย่างที่สาม ถ้าปีศาจแดงดำเนินการได้รวดเร็วมีเวลาให้ พี เอส วี หาตัวแทนนักเตะแต่เนิ่นๆ พวกเขาก็คงยากที่จะรั้งกักโปเอาไว้ และนักเตะก็อยากย้ายมาที่โรงละครแห่งความฝันอยู่แล้ว และอย่างสุดท้ายตัวกองหน้าชาวเนเธอร์แลนด์เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ เล่นได้ทั้งด้านข้างและหน้าเป้า ตรงตามความต้องการของสโมสรที่ขาดผู้เล่นในตำแหน่งนี้ ตระกูลเกเซอร์ชอบเดินดิวตามใจแฟนบอลอยู่แล้วเพื่อกลบกระแสการไล่พวกเขาออกจากการครอบครองสโมสร มีอัปเดตเพิ่มเติมในดิวแบ็คขวา ฟาบริซิโอ โรมาโน่เผยว่ายูไนเต็ดส่งแมวมองไปสืบฟอร์มของเชลมี่ฟิมปง แบ็คตัวสดของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาแล้วไม่ต่ำกว่า สาม ครั้ง แมวมองของทีมมีข้อมูลแบ็ครายนี้มากพอควร อยู่ที่พวกเขาจะตัดสินใจเดินเครื่องตลาดรอบเดือนมกราคมนี้เลยหรือไม่ ฟริมปงเป็นแบ็คขวาชาวเนเธอร์แลนด์ที่มีเชื้อสายกาน่า เคยเป็นนักเตะเยาวชนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ก่อนจะย้ายไปร่วมทัพเซลติก และมาฉายแววกับเลเวอร์คูเซ่นในปัจจุบัน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี จากที่ผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนั้นฟริมปงเป็นแบ็คที่มีความเร็วสูง ชอบเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้และเอาชนะหนึ่งต่อหนึ่ง เป็นแบ็คเกมบุกสไตล์ที่เทนฮากต้องการ กับอายุเพียงเท่านี้ยังพัฒนาต่อได้ ซึ่งโรมาโน่เผยว่ายังมีอีก สาม สโมสรที่สนใจแบ็ครายนี้เช่นกัน ทุกท่านชอบกักโปหรือฟิมปงหรือไม่ หรือมองไปที่เป้าหมายอื่น สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมครับ ขอบคุณทุกการรับชมและฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ